อ๋อ กล้องดับครับ เสียดายจังเลย นี่ฮะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ โอ้โห เต็มคำครับเนี่ย มาแล้วตัวที่สอง นะฮะ ผลงานเรานะ โอ้โห ลงคอนะนะ เนี่ย เดี๋ยวแงะปากดูนะ เดี๋ยวผลงานนะ แป๊บหนึ่งนะ สักครู่นะ นี่ฮะ กินแบบไม่ระแวงครับ ลงคอแล้วดูดปั๊บเลย เนี่ย ลงคอเลยนะ อย่ามือแหย่เขานะ อันตราย เนี่ยผลงานเรา ซูมดูชัดๆอีกรอบนึงนะ ลงคอเต็มเม็ดเลย ครับ ผลงานด้วยช่องกอชอบตกยางนะ เหยื่อเรามีจำนวนจำกัดฮะ ถ้าสนใจก็ทักแชทอินบ็อกซ์มาเลยนะฮะ นี่ครับผม เต็มคาราเบลฮะ สุดยอดครับ หวานเจี๊ยบครับ เดี๋ยวทำการปลดปลาแป๊บหนึ่งสักครู่นะ ตัวนี้ไซส์ตัว ห้ามเอามือแหย่นะ เนี่ย ห้ามเอามือลงโดยเด็ดขาดนะ ลักษณะนี้ กัดอยู่สองไม้เมื่อกี้นี้ โอ้ ไม้ที่สองเรียบร้อยฮะ ต้องใช้คีมปลด คีมไม่ปลดไม่ได้ฮะ คีมไม่ปลดไม่ได้ฮะ ตัวละ 60 บาทนะครับ สนใจจิ้มได้เลยฮะ นี่นะ เดี๋ยวทางปลดลงคอนะ โอเคครับ ยางเราตามครับ ต่อเลยฮะ เดี๋ยวครับ ยางเรา มีจำนวนจำกัดนะครับ ชุดนี้ สนใจก็จิ้มตะกร้าเลยครับเนี่ย แต้มที่สองมาแล้ว เห็นไหม กัดดีครับ กัดดี อย่างเรา ของแท้ครับ ของแท้ครับ ไปต่อครับกับไม้ธรรมชาติครับ ไม้ซิ่งๆ กัดแบบน้ำกระจาย กัดไม่ระแวงนะฮะ แต้มที่สามครับ ถ่ายไม่ทันครับ กล้องร้อนครับ ตอนแดดๆด้วย นี่สตูครับ ไม้อย่างนี้เราไม่พลาดครับ แป๊บนึงนะ สักครู่ รอกไม่ค่อยดีฮะ มันจะเก็บ จังหวะเก็บสายมันไม่ค่อยเวิร์กครับ เสียดายครับ เมนฉากตอนกัดเมื่อกี้นี้ ใครจะเคาะมาก็ได้นะ โมเดลสวยนะ ต่อครับต่อ ไม่ช้าแล้วแต่เราจะเล่นนะ